สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel นะคะ รถบัสก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เลยนะคะ วันนี้ช่องรถบัส Channel ก็มีผู้ติดตามครบ 1,000 Subscribe แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กดติดตามให้กำลังใจรถบัสตลอดมาเลยนะคะ วันนี้รถบัสก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ช่องของรถบัสนะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะคะ รถบัสก็ขาดอีก 4,000 ชั่วโมง ก็ขอเพื่อนๆเข้าไปกดชมกดดูให้รถบัสด้วยนะคะ ก็ขอฝากถึงคนที่ยอดซับยังไม่ถึง 1,000 Subscribe นะคะ ก็ให้สู้ๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ รถบัสเป็นกำลังใจให้ค่ะ รถบัสก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้รถบัสติดงานบุญนะคะ พอดีที่บ้านเป็นบุญข้าวสากนะคะ รถบัสก็อาจจะลงคลิปเป็นอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งนะคะ เพราะรถบัสยังไม่มีเวลาตัดต่อวิดีโอเลยค่ะ เพราะช่วงนี้มัวยุ่งๆอยู่แต่กับการเตรียมของห่อข้าวต้มมัดนะคะ ห่อข้าวสากนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้รถบัส รถบัสก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้รถบัสด้วยนะคะสำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปห่อข้าวต้มแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ